หกเจ็ดสี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่ง นางสาวศรินยา ทองหอม หกสิบเจ็ดทับแปดสี่
สวัสดีค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่สี่ นางสาวสุนทรีนวรัตน์ห้อง หกเจ็ดทับแปดสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่เจ็ด นางสาวน้ำเตยบุญขำ ห้อง หกเจ็ดทับแปดสี่ ค่ะ
สวัสดีครับ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งหกหก นาย Thanakorn Ssw ห้อง หกสิบเจ็ดทับแปดสิบสี่ ครับ
รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ ชื่อนายศักดิ์สิทธิ์ เรืองเชื้อเหมือน ห้อง หกเจ็ดทับแปดสี่
รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่ง นางสาวพิลารัตน์เลี้ยงลำ ห้อง หกเจ็ดทับแปดสี่ ค่ะ
สวัสดีครับ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดสอง ชื่อนายพิรสิทธิ์สะทองห่วม ห้อง หกเจ็ดทับแปดสี่ ครับ
รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สี่หนึ่งแปดสามศูนย์สอง นายกิติคุณเกียรติแสงทอง หกเจ็ดทับแปดสี่ ครับ
หลักการและเหตุผล การปลูกต้นไม้เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการรักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับชุมชน ต้นไม้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ การเพิ่มพื้นที่สีเขียว ช่วยในการลดความร้อนในพื้นที่เมือง ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และเพิ่มออกซิเจนในอากาศ นอกจากนี้ต้นไม้ยังช่วยลดปัญหาน้ำท่วม และดินพังทลาย โดยการดูดซับน้ำและรักษาความชื้นในดิน
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ หนึ่ง ต้นไม้จะช่วยคายออกซิเจนในเวลากลางวัน ทำให้เราได้อากาศที่บริสุทธิ์ สอง ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก เป็นเหตุทำให้เกิดภาวะโลกร้อน สาม เป็นร่มเงาบังแดดให้เกิดความร่มรื่น
ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้นะคะ การปลูกต้นไม้ในชุมชนมีประโยชน์มากมาย สามารถเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ต้นไม้ทำหน้าที่เป็นเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติ โดยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยออกซิเจนกลับคืนสู่บรรยากาศ ส่งผลให้อากาศในบริเวณชุมชนบริสุทธิ์ขึ้น และลดลดมลพิษทั้งยังช่วยลดปัญหามลพิษทางเสียง และฝุ่นละอองที่อาจมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในชุมชน นอกจากนี้ต้นไม้ยังช่วยเพิ่มความสวยงามอีกด้วยค่ะ
ไปรับชมวิดีโอปลูกต้นไม้กันเลย เย้
Is where I wanna be, where it's so sweet and heavenly.